วันนี้อากาศร้อนถึง สี่สิบ องศาเลยค่ะ บ้านเรา สี่สิบ เกือบทะลุประหลอดละ เล่นเอาปลาน้อยลอย ลอยตายเลยไป ลอยตายไปหลายตัวเลยประมาณ สี่ห้า ตัว สัมผัสดูน้ำ น้ำเขาร้อนค่ะ น้ำเขาอุ่นขึ้น อืม สงสารน้องปลา ปลาขึ้นมาเป็นแถวเลย เลยต้องรีบตักน้ำออกส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปอีกส่วนหนึ่งต้องตักน้ำร้อนทิ้ง น้ำเขาอุ่นขึ้นมากเลยอะ น้ำอุณหภูมิสูง เนี่ยเห็นไหม มีปลาตายอยู่ในน้ำอืมเนี่ย จะมีน้องปลาตายอยู่ เดี๋ยวต้องรีบ น้องขึ้นมาหาอากาศเย็นข้างบนละ เดี๋ยวต้องรีบเอาน้ำใส่ ค่อยๆใส่ทีละหน่อยนะคะ น้องปลาจะได้ไม่นกเป็นน้ำที่เปิดไว้ในอ่าง น้ำเย็นค่ะ เปิดไว้ทิ้ง ทิ้งไว้ ค่อยๆปล่อยน้ำลงไป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ จะยังไม่เปิด เอาปิด เอาผ้ายางจะเอาผ้ายางบังแดดไว้ให้น้อง ไม่ให้น้ำร้อน ค่อยๆเติมน้ำ เดี๋ยวมาเติมอีกนะคะ ตักน้ำแป๊บเดียวบัวจะหุบแล้วค่ะ เพราะว่ามันเย็นแล้ว ลงมาในสวนรอบเย็น เจอน้องปลาลอยท้องตายไปหลายตัวเลย เอามือมาจับน้ำดูปรากฏว่าน้ำอุ่นจัดเลย อุ่นมากๆ น้องคง ตายเพราะน้ำร้อนวันนี้อุณหภูมิถึงสี่สิบเลยอ่ะ อืม สงสารปลาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เอาผ้ายางนี้พรางแสงแดดไว้ก่อนนะคะ ช่วยให้น้องปลา สบายขึ้นบ้าง เมื่อกี้ตักน้ำออกไปครึ่งอ่าง แล้วก็ถ่ายน้ำเย็นที่อยู่ในอ่างลงไปใหม่ ค่อยๆใส่ลงไปพอให้น้องปลาสบายตัวขึ้นละ ไม่ไหวเลยเมื่อกี้จับดู บางตัวกระโดดลงมาข้างล่าง ตายอยู่ที่พื้นปูนก็มี โถถัง ขอโทษด้วยนะคะ โหสิกรรมด้วย เย็นแล้วบัวจะหุบแล้วค่ะ พอหมดแสงแล้วน้องบัวก็จะหุบแล้ว ก็จะปิด เรากลัวว่าตอนกลางคืนฝนจะตกเพราะว่า พอฝนตกเราก็น้ำก็จะเต็มอ่าง นี่นะคะ ปิดให้ ปิดให้น้องปลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาไม้มาค้ำพรางแสงไว้ให้ กลางคืนก็ปิดไว้ให้ก่อน อ่า แล้วก็อันนี้ กันลมพัดเปิด อืม วันนี้อากาศร้อนจัดนะคะ ปลาในอ่างบัวถึงก็ตายไปหลายตัวเลย ปลาน้อย ปลาหางนกยูง ท้องฟ้าตอนเย็นก็แดงฉานเลยทีนี้ เป็นสีส้มเลย ไม่ใช่ฝนตกลมแรงนะคะ ขอให้ฝนลงเหอะ เพราะว่าร้อนจัดเหลือเกิน แต่ลมอย่าให้แรงนัก โบราณเขาบอกไว้ถ้าท้องฟ้าแดงจัดนะ ลมจะแรงหน่อย แต่ปรากฏการณ์เขาเกิดตามธรรมชาตินะ คือดวงตะวันเขาส่องมากระทบกับ ละอองเมฆบนท้องฟ้าน่ะ มันก็เลยจะแดงไปทั้งฟ้า พอดีมันมีละอองเมฆอยู่ประปราย ดูความเข้มของท้องฟ้าตอนเย็นนะคะ แดงเชียว แดงเพราะแสงกระทบกับละอองเมฆที่มัน กระจายอยู่ มันไม่ได้เป็นก้อน มันกระจายอยู่บนอากาศ